สวัสดีครับ กับวันที่ 20 เมษายนนะครับ เจอกันช่วง 10 โมงเช้า นะครับ ก็ ให้เดิน เล่นเดินกินมาตั้งแต่ 7 โมงครับวันนี้ ที่ ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มี พวกมาอยู่ด้วยครับ นะครับ ก็เลย คุยกันก่อนนะครับ เพิ่งว่าง เขากลับนะครับก็เลยถ่าย ก็ปล่อยให้กินอยู่อย่างเงี้ยครับ ตอนที่คุยอยู่เขาตรงนู้นก็เฝ้าอยู่ตรงนู้นไม่มานะครับ กินอยู่ ในสวนในทุ่ง อันนี้ผมมานอนเปครับ นอนเปรอเขา นอนเปรอเขาเดินตามมา มาอยู่ใกล้ๆทำตลับตะเลือกไง ฮะ ทำตลับตะเลือกไง สวัสดีครับยัง ครับยัง เออ เรามาตะใกล้เลยล่ะ ฮะ มาตะใกล้เลยล่ะ ต้องมองตาไว้ตลอดแหละครับ <laughs> ครับอันนี้เป็นน้ำไปหมดแล้วครับอันเมื่อวานเนี่ย อันนี้เป็นน้ำไปหมดแล้ว กินน้ำ ก็แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเพราะมีน้ำอยู่ตลอด มีน้ำมีร่มมีหญ้า ล่ามโซ่ยาวเมื่อคืนยาวขึ้น3ท่อน นะครับ แต่เช้ามาก็ปล่อย ลากมาเนี่ย ยังไม่ได้เก็บขึ้นคอครับเพราะเรายังไม่ได้เดินกลับบ้าน ให้เดินกลับบ้านก็ไม่ได้เก็บขึ้นคอทั้งหมดหรอกครับ เอาขึ้นไปไว้ฝั่งบ้านเรานะครับแล้วก็ปลดออก2ท่อนนะครับ เหลือไว้ท่อนนึงเอาไปล่ามที่หลักเอาไปผูกที่หลักนู้นหลักที่เราทำงาน วันนี้สุกอีก1เครือครับกล้วยเครือกว่าแหละแต่อีกว่านั้นน่าจะยังก็ต้องรอให้มันสุกหมดเครือพรุ่งนี้วันนี้ได้เครือครับวันนี้กินได้เครือนึง นะครับ เป็นของแม่ท่านใดก็ไม่ต้องว่ากันนะ แบ่งกันไปก่อนครับ กินสุกไปกินไปสุกไปกินไปครับ เราไม่ได้ซื้อสุกมาทีเดียวอะของเราจะไม่เสียไม่ดำไม่เสียนะ ก็สุกไปกินไปก็ได้กินทุกวันไม่เยอะไม่มากไม่หมายครับ ท้ายๆอาจจะเป็นวันละ2เครือก็ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะสุกไล่ๆกัน ว่าสุกไล่กันไปแล้วครับ ธรรมชาติของมัน แต่เชื่อครับเช้าเนี้ยของกินเยอะ อย่างมะม่วงนี่ก็ต้นนี้ก็เป็น10ลูกครับ กินคายเม็ดไว้เนี่ย ยังกินไม่หมดเลยครับเนี่ยนี่คืออีกลูก เนี่ย ของหวานพอมีกินครับเป็นผลไม้มะม่วง เขาก็พอได้กิน หญ้าข้าวลูกข้าวก็เดินกินในน้ำ ข้างบนก็เดินครับข้างบนเขาก็เดินกิน ในน้ำก็เดิน ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ แล้วแต่เขาจะไปทางไหน ไม่ได้ว่าไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้าม แล้วก็ไม่ได้บังคับ นะครับ วันสองวันนี่ไม่ค่อยได้บังคับกันแล้วครับไม่ค่อยได้ อะไรแหละเพราะว่าดูทรงแล้วก็เขาจะติดบังแหละครับ จะติดแบบจะไม่ห่าง สังเกตจากเมื่อสักพักนะครับ ผมปลดท้องเข้าน้ำ ผูกไว้นะครับแล้วผมก็ไปเข้าห้องน้ำ ผมสตาร์ทรถจากนู่นอ่ะ ได้ยินเสียงร้องแล้วครับแต่พี่เขาบอกนะผมไม่ได้ยินนะ ได้ยินผมสตาร์ท3ล้อพ่วงข้าง เขาได้ยินเสียงร้องกันแหละร้องเรียก แสดงว่าเริ่มติดแหละจำเสียงรถเครื่องแล้วครับ จำเสียงรถเครื่องแหละ อยู่ใกล้จัดครับใกล้จัดขนาดส่องไม่เต็มตัว ห่างกันประมาณเมตรเดียวครับตอนนี้ ถ้าจะหึกจะ10 ขวบนี่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วมั้งเนี่ยลูก แต่ไม่มีแม่พันธุ์ให้ ให้พ่อถูกหวยอ่ะ พ่อถูกหวยแล้วพ่อจะหามาให้ หาพังมาอยู่เพื่อนนักเชือก ตอนแรกยังคิดว่าบูด้าท้อง ทีนี้พอมารวยมาคิดอีกอะครับ ขนาดมานะว่าท้องยังไม่ท้องเลย นะครับฝีมือเขานะครับเนี่ยกิ่งที่เห็นหักนะตรงตัวนะ ยืนนิ่งอิงหลังต้นไม้ นะครับ ก็ นะครับได้ ดูไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็กว่าจะได้ดูก็เกือบเพลเกือบเที่ยงนะครับ แล้วก็แล้วไงก็ค่อยพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ